นี่เรียบร้อยสำหรับดาบคาตานะนั่นเองนะครับ มากดยืนยันไปเลย ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่าน
Chegou a hora, solta o som.
กันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
Chegou a hora, solta o som.
brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมในส่วนคลิปนี้นะครับก็มีดาบคาตานะอัปเดตมาใหม่ก็จะเป็นดาบคาตานะไฟที่น้องๆหลายคนรอคอยเลย นะครับพี่บอกเลย
Chegou a hora,
ว่า
solta o som.
โคตรสวยโคตรแรที่สุดในเกมเลยตอนนี้นะครับผมหลายคนอยากได้แน่นอนนะครับคลิปนี้พี่จะพามาดูว่าจะใช้สูตรไหนถึงจะออกง่ายนะครับผมจะสุ่มแบบไหนถึงจะออกง่ายถึงจะได้เร็วนั่นเองคลิปนี้พี่มีคำตอบครับผมสูตรนี้บอกเลยว่าสุดจัดแน่นอน 100% นั่นเองแต่ก่อนจะไปดูกันพี่จะพามาดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนเลยนะครับในส่วนกิจกรรมในส่วนชุดตัวนี้นี่นะครับผมนี่เลยนะครับเป็นชุดที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมก็จะเป็น ในส่วนนี่เลยนะครับแพ็คสกายเมคนั่นเอง หลายคนต้องการมากสำหรับชุดนี้นะครับโคตรสวยอ่ะพี่บอกเลยว่าโคตรสวยโคตรแรเลยครับก็มีชุดหนึ่งมีชุดนี้นี่เป็นไง มีไฟข้างหลังด้วยเป็นไงอย่างเท่อะนะครับผมก็คือ จะอยู่ในส่วนตรงนี้นี่เลยนะครับอยู่ในส่วน ตู้ Lucky Royale นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมรวมพลเหล่าจักรกลนั่นเองนะครับเริ่มกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่2มิถุนายนแล้วนะครับก็หมดกิจกรรมในวันที่9มิถุนายนนั่นเองนะครับมาแต่พี่ขอเข้ากดเข้าไปดูรางวัลก่อนก็จะมีในส่วน ด้วยกันเนี่ยประมาณ3ชุดเนาะ1 2 3ไม่มี4ชุดนะครับอีกชุดหนึ่งพี่มีแล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ดวงไม่ดีเนี่ยสามารถนะครับนำโทเค็นไปแลกได้นะครับผมเนาะนี่ใครที่ดวงไม่ดีแบบว่าไม่ได้ชุดแล้วได้โทเค็นแทนเนี่ยนะครับเราก็สามารถนะครับนำไปแลกตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เป็นไง ก็คือชุดนี้50โทเค็นนะครับผม2ชุดแรกนะครับส่วนชุดข้างล่างเนี่ยก็จะ40 40นะครับ30นะครับแล้วก็จะมีกระเป๋าแล้วก็มีล่มมี skin สัตว์เลี้ยงนะครับมีกล่องสุ่ม skin ปืนเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรมสายฟรีเนี่ยก็คือกิจกรรมนี้เลยนะครับ ก็คือใครนะครับที่เติมสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้นะครับผมก็คือจะได้รับแพ็คชุดตัวนี้เลยฟรีๆเลยนะครับนี่เป็นไง เป็นไงรับฟรีๆเลยนะครับใครที่ เติม Elite Pass แล้วก็มากดอย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับในส่วนนี้ก็เป็นชุดฟรีๆเลยนะครับแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเหมือนกันก็จะเป็นกิจกรรมแรปเปอร์สุดร้อนแรงนั่นเองนะครับชุดไม่แดงไม่มีแรงเดินนั่นเองนะครับผม <laughs> คิดได้ไงวะเนี่ย นะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series นะครับนี่เลยนะครับก็คือเริ่มแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมคิวครบรับไอเทมเลยนะครับก็จะมีในส่วน skin ปืนนะครับ MP40 กอซ่านะครับมีในส่วนกระเป๋าด้วยนะครับกระเป๋า FFWS นั่นเองนะครับก็จะมี skin ปืนตัวนี้เลยนะครับลายปีกนกนี่เลยสีฟ้านี่เลยนะครับก็จะได้รับเป็นกล่อง skin ปืนนั่นเองลุ้นถาวรนั่นเองเริ่มวันนี้เลยนะครับถึงวันที่ 6 มิถุนายนนั่นเองแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมหมีแพนด้าเขาว่าแจกหนักนั่นเองก็จะเป็น skin หมีแพนด้านั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับใครที่ยังไม่รับท่าทางก็รีบเลยนะครับหมดเขตวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 4 มิถุนายนก็คือเล่นครบ 120 นาทีรับฟรีๆท่าทางชูถ้วยนั่นเองนะครับอย่าลืมมาลงเล่นกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดท่าทางฟรีๆเนาะนะครับประมาณนี้แล้วก็ในส่วนการเก็บโทเค็นตรงนี้นะครับ FFWS ก็ยังไม่หมดกิจกรรมนะครับเพียงแค่ลงเล่นโหมด CC 4 รอบก็ได้รับไปเลย8โทเค็นนั่นเองสามารถเข้ามาแลกตรงนี้เลยนะครับนี่ ตรง แลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมก็สามารถแลกได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนเช็คอินนะครับก็มีให้รับทุกวันเลยในกล่องก็จะมีในส่วนโทเค็นสีฟ้าเองเปิดปุ๊บเรียบร้อยเฮ้ยพี่ได้3อันเลยเว้ยนะครับก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ สามารถมาแลกตรงไหนนะเดี๋ยวพี่ดูแป๊บนึงนะ ตรงนี้นี่เลยนะครับเราก็สามารถแลกได้เลยแต่ skin คู่หูเนี่ยพี่อยู่ดีก็เปิดได้เลยนะครับผม <laughs> เนี่ยอยู่ดีพี่แม่งเปิดได้เลย skin คู่หูหมาน้อย FAWS แม่งดวงโคตรดีเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอแลกเป็นถ้วยตรงนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะไป เรียบร้อยนี่เลยนะครับเรียบร้อยโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับนี่แลกไปหมดแล้วนะครับสำหรับของฟรีนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมนี่เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้มาซื้อนะครับสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยใครที่อยากมาเลื่อนขั้นนะครับรีบเลยนะครับรีบเลยตอนนี้ก็คือจะมีท่าทางเข้ามาด้วยดูดิ อย่างเท่ดูพี่เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะสำหรับท่าทางปุ๊บนี่เป็นไง <laughs> เหมือนท่าทางไมเคิลแจ็คสันเลยนะครับดูท่าเต้นนี่ท่าสุดท้ายปุ๊บนี่เป็นไง <laughs> โคตรเท่พี่บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับแล้วก็ส่วนชื่อท่าทางก็จะบอกว่าจอกอ่ะนะครับอย่าลืมเต้นท่านี้ตอนจัดการศัตรูได้ล่ะนะครับผม โคตรเท่จัดๆเลยนะครับสำหรับท่าทางนี้เนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมเซิร์ฟนอกเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ฟังเนาะในส่วนกิจกรรม Free Fire Collab กับเกม Street Fighter นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วน Free Fire นะครับ collab กับ อะไรอะรถแข่งนะครับอีกอย่างหนึ่งเนาะมี2อย่างด้วยกันนะที่เข้ามาเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปสุ่มพาไปดูเลยนะครับสำหรับดาบคาตานะไฟแล้วก็ชุดต่างๆมากมายเนี่ยว่าใช้สูตรไหนถึงจะออกง่ายนั่นเองนะถ้าพร้อมมาแล้วเราไปดูกันเลยโอเคนะครับเราก็มาอยู่ในเว็บ Spin Easy นั่นเองเว็บเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับโอ้โหดูโปรโมชั่นเขาดินะครับผมอ่ะขั้นตอนแรกกดเข้ามาสมัครสมาชิกหรือเชื่อมต่อ Facebook เข้ามาได้เลยนะครับจากนั้นกดมาที่เติมเงินนะครับเติมเครดิตกดเข้าไปปั๊บนี่นะครับผมรอสักครู่นะครับในจากตอนนี้ค่าใครขึ้นแบบนี้ก็คือตอนนี้ระบบ True Wallet ปิดปรับปรุงอยู่ก็คือเติมแบบธนาคารก็ได้นะครับนี่เลยนะครับกดเข้ามาที่ตรงนี้สลับกันเห็นไหมก็จะมี True Money แล้วก็ธนาคารนะครับน้องๆใช้ธนาคารก็เลือกเอาเลยนะครับนี่เห็นไหมใช้ธนาคารก็เลือกเอาเลยเนาะทีนี้ก็จะมีให้ใส่ยอดเงินนะครับพี่ก็แนะนำไปเลยนะครับ1 1,000เครดิตไปเลยนะเพราะว่าจะได้แถมอีก200นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่วันที่ตามสลิปเลยครับแล้วก็เวลาใส่ให้ครบเรียบร้อยก็จากนั้นก็กดตรวจสอบยอดเลยนะครับพอเครดิตเข้าก็จะเข้าเหมือนพี่เลยนะครับแล้วก็กดมาที่หน้าแรกนะครับนี่ Spin Easy นั่นเองจากนั้นให้กดมาที่นะครับตู้สุ่ม Free Fire ของ rare มหาสนุกไม่มีเกลือนั่นเองนะครับมากดเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะพามาสุ่มให้ดูเลยว่าไม่มีเกลือเกลือไม่เกลือจริงหรือเปล่านะครับมาโอเคนะครับใครที่เติมเครดิตไม่ได้เนี่ยพี่แนะนำนะครับผมพี่แนะนำเติมแบบธนาคารนั่นเองนะครับผมเข้าแน่นอน 100% โอเคทีนี้มาเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูเลยครั้งละ15เครดิตเท่านั้นเฮ้ยเว็บกำลัง bug อยู่รีบๆเลยนะครับใครช้านี่บอกเลยว่าอดนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับตอนนี้กำลัง bug อยู่นะเร็วๆเลยนะครับผมลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยเฮ้ย มาครั้งแรกก็5เครดิตเลยมาต่อ มาต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยังไงเฮ้ย เฮ้ย สองทีออกเลยเหรอเฮ้ยมันไวไปไหมเนี่ย เวอร์ เฮ้ย 1,800 diamond เลยเหรอ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สุ่มแบบพี่ได้แบบพี่ฟรีเนี่ยนะครับออกง่ายๆแบบพี่เนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยรีบมาเลยนะครับตอนนี้เว็บกำลัง bug นั่นเองนะครับช้าอดนะครับสำหรับเว็บ Spin Easy ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลย
โอเคนะครับนี่เลยสำหรับหน้าตากิจกรรมนะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับประมาณ3 โมงเช้านั่นเองนะครับมาหน้าตากิจกรรมก็เหมือนกิจกรรมที่ผ่านมานั่นแหละก็คือเป็นการเปิดการ์ดนะครับแล้วก็ refresh ฝั่งนี้นะครับ refresh ของรางวัลเป็นรอบๆไปนะครับส่วนการเปิดของรางวัลเนี่ยก็จะมีในส่วนราคา29แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอยู่ที่ดวงเราว่าจะเปิดได้เลยหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวพี่ขอ refresh ก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่จะ ดาบคาตานะไฟนั่นเองนะครับครั้งแรกก็เป็น refresh ฟรีด้วยนะครับไป refresh ไป โอ้โหไป19เพชร ขอปิดแอนิเมชันแล้วกันไปครับผม refresh ไป น่าจะหมดเยอะตอน refresh นี่แหละ โอ้โห โอ้โห ไป โอ้โหไอวอล refresh ครับผม กล่องอะไรวะเนี่ย ชุดอะไรวะโอ้โห ไป เฮ้ย ได้แล้วเหรอ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ดิ เฮ้ย29เพชร มันดาบคาตานะไฟไหมเนี่ยดาบคาตานะไฟเนาะ โอ้โห เดี๋ยวดูรายละเอียดกิจกรรมก่อน อ๋อโอเค มาทีนี้เรามาเปิดกันนะครับก็29เปิดครั้งแรกนะครับดูซิว่าจะได้เลยหรือเปล่านะครับไปเลยนะครับผมเปิดเลย ขอเป็นอันแรกแล้วกันไปเปิด โอ้โห เหมือนเจมจะล็อกครั้งต่อไป199นะครับ อันไหนดีวะเนี่ยอันตรงกลางแล้วกัน ไป โอ้โหอันสุดท้ายเรียบร้อย499ไป นี่เรียบร้อยสำหรับดาบคาตานะนั่นเองนะครับมากดยืนยันไปเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้พี่พาไปดูกันเลยนะครับสำหรับดาบตัวนี้นะครับเป็นยังไงมา กดเข้าไปเลย ปึ๊บ นี่มาแล้วดาบคาตานะไฟครับผมโอ้โห สุดจัด ใส่หน้าล็อบบี้แล้วกัน โอ้โหอย่าง เท่นะครับก็จะ
Chegou a hora,
ประมาณนี้เลยนะครับผม
solta o som.
ก็โอเคนะครับก็เป็นไงกัน บ้างนะครับไม่เกลือก็เกลือกันเลยทีเดียวนะครับพี่บอกเลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็ใครที่อยากมาสุ่มเนี่ยก็รีบๆเลยนะครับเดี๋ยวจะหมดกิจกรรมก่อนนั่นเองสำหรับใครที่นะครับอยากได้เพชร
Chegou a hora, solta o som.
Free Fire แบบพี่นะครับหาเพชร Free Fire แบบพี่ง่ายๆเลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพี่สอนไว้หมดแล้วสำหรับเว็บนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
Spin Easy นั่นเองเป็นเว็บเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับมีโบนัสแจกสำหรับการเติมเครดิตด้วยนะครับผมโอ้โหเติม 1,000 ได้ฟรีๆนะครับ200 เครดิตหรือ200 บาทนั่นเองโอ้โหพี่บอกเลยว่าคุ้มจัดๆนะครับใครที่อยากสุ่มได้แบบพี่ก็ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยสมัครทำตามพี่ได้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้เหมือนเดิมครับผมถ้าครบ 50,000 วิวพี่จะแจกบัตร Garena 5 ใบเลยนะครับใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวพี่ปักหมุดให้เลยนะครับผมเนาะใครที่อยากได้อย่าลืมนะครับผมดูคลิปนี้ให้จบห้ามรีห้ามกอแม้แต่วิดีโอแล้วก็อย่าลืมแชร์ขึ้นหน้าเฟซตัวเองกันด้วยนะครับผมเนาะใ ครแชร์ครบทุกอย่างนะครับก็รอลุ้นรับได้เลยนะครับถ้าวิวครบพี่แจกทันทีเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครที่คิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้
Chegou a hora, solta o som.
ลาตัวไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กับคำว่าสวัสดีครับ